สวัสดีครับ ต้อนรับสู่พอดแคสต์ เอช อาร์ Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ วันนี้เอาประเด็นเกี่ยวกับความเสี่ยงทางด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลมาคุยกันนะครับ ที่องค์กรของท่านผู้ฟังมีการพิจารณาในแง่ของ risk ของ เอช อาร์ risk บ้างไหมฮะ ความเสี่ยงในเรื่องนี้ปัจจุบันนี้ต้องยอมรับนะครับว่ามันค่อนข้างจะ มีประเด็นเยอะนะฮะเกี่ยวกับการบริหารคนในองค์กรของเราเนี่ยครับว่าถ้าเราได้คนไม่ค่อยเหมาะสมมีประเด็นเกี่ยวกับ เอช อาร์ ตามมาค่อนข้างเยอะเนี่ยมันมีผลต่อเนื่องไปสู่ธุรกิจของบริษัทอย่างแน่นอน นะเพราะว่าอะไรเพราะเราจ้างพนักงานมาเพื่อสร้างผลงานแต่ถ้าพนักงานไม่สามารถที่จะสร้างผลงานให้เราได้อย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเกิดจากสาเหตุจากความเสี่ยงอะไรก็ตามเนี่ยแน่นอนมันย่อมมีผลกระทบต่อธุรกิจขององค์กรอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ดังนั้นในปัจจุบันเนี้ย ผมมองว่า เอช อาร์ เองผู้บริหารเองอาจจะต้องเข้ามาพิจารณาในแง่ของ risk ในเรื่องของ เอช อาร์ risk มากขึ้นนะครับก็คือความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นจากการบริหารทรัพยากรบุคคลไม่ได้ผลหรือว่าไม่ได้ตามนโยบายที่กำหนดนั่นเองประเด็นหลักๆที่ควรจะพิจารณาในยุคนี้นะครับว่าความเสี่ยงทางด้าน เอช อาร์ น่าจะพิจารณาในมุมอะไรบ้างเอาแค่ตัวแรกก่อนเลยก็คือความเสี่ยง ของการสรรหาคัดเลือกพนักงานที่เรามีระบบในการสรรหาคัดเลือกพนักงานแต่ถ้าระบบเราไม่ดีพอไม่รัดกุมมากพอจนกระทั่งได้คนที่ไม่เหมาะได้คนที่มีปัญหาเข้ามาทำงานแน่นอนเคสอย่างเงี้ยมันเกิดความเสี่ยงแน่ๆถูกไหมครับเพราะคนที่เข้ามาอาจจะไม่ได้สร้างผลงานตามที่เราคาดหวังไว้ก็ได้หรือคนที่เข้ามาอาจจะมีพฤติกรรมที่ไม่สอดคล้องกับวัฒนธรรมองค์กรของเราซึ่งอาจจะส่งผลทำให้เกิด ปัญหาภายในเกิดความขัดแย้งตามมาเกิดเรื่องของ ทะเลาะเบาะแว้งต่างๆนานาในทีมงานซึ่งสุดท้ายสิ่งเหล่านี้มันมีผลกระทบต่อผลงานของพนักงานต่อขวัญกำลังใจต่อผลงานขององค์กรอยู่ดีนะครับดังนั้นตัวแรกนี้ท่านก็คงต้องพิจารณาด้วยเหมือนกันเพราะว่าอะไรถ้าเรามีการพิจารณาเรื่องความเสี่ยงของการสรรหาคัดเลือกอย่างชัดเจนเนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปปรับปรุงนะครับหรือว่าอาจจะเช็คดูตรวจสอบได้ว่าระบบในการสรรหาคัดเลือกพนักงานขององค์กรเรามีจุดตรงไหนบ้างที่จะต้องปรับปรุงเพื่ออุดเรื่องของความเสี่ยงที่มันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะครับอันนี้ปัจจุบันนี้ต้องต้องดูอย่างเยอะทีเดียวนะฮะโดยเฉพาะองค์กรที่เน้นเรื่องของ talent นะครับในการที่จะหาคนที่เก่งๆเข้ามาทำงานเนี่ยเรามั่นใจได้แค่ไหนว่าระบบสรรหาคัดเลือกของเราสามารถทำให้เราได้คนเก่งอย่างที่เราต้องการเข้ามา นี่คือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองคือความเสี่ยงของการเก็บรักษาคนเก่งๆเอาไว้ ยุคนี้แน่นอนฮะแต่ละองค์กรย่อมต้องการที่จะเก็บรักษามือดีของตัวเราเองเอาไว้เพื่อไม่ให้ไปที่อื่น หรือถูกซื้อตัวไปดังนั้นด้วยระบบของเราไม่ว่าจะเป็นระบบในการที่จะดูแลรักษาพนักงาน ระบบค่าตอบแทน ระบบการให้รางวัล ไม่ว่าจะเป็นตัวเงินแล้วก็ไม่ใช่ตัวเงินเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันช่วยทำให้องค์กรของเราสามารถเก็บรักษาพนักงานมือดีไว้ได้หรือเปล่า จะมีความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นไหมว่าพนักงานกลุ่มนี้อาจจะเดินตบเท้าออกจากองค์กรไปอย่างง่ายๆ เราหาคนเก่งเข้ามาแล้ว ถ้าระบบเรื่องของการเก็บรักษาไม่ดี คนเก่งเหล่านั้นก็จะอยู่กับเราได้ไม่นานนักนะครับ ดังนั้นมันจะทำให้เราสูญเสียพนักงานมือดีไปได้ แล้วก็สุดท้ายเห็นไหมฮะ มันก็จะกลับมากระทบกับธุรกิจของเราอยู่ดีอะว่าถ้าคนเหล่านี้ไม่อยู่อนาคตของธุรกิจเราในแง่ของความยั่งยืน ก็อาจจะมีปัญหา มันก็จะวนเวียนอยู่อย่างเงี้ยนะฮะ หาคนเก่งได้นะฮะ เข้ามาแล้วก็เก็บรักษาไม่ได้ ก็ต้องหลุดออกไปก็วนกลับไปใหม่ ต้นทุนพวกนี้พอมันเยอะเข้าเนี่ยระยะยาวจะมีปัญหา เพราะว่าเรื่องของทรัพยากรบุคคลมันเป็นเรื่องความต่อเนื่อง มันเป็นเรื่องของความยั่งยืน เมื่อไหร่ที่มันขาดช่วงต้องหาคนใหม่อยู่บ่อยๆ เคสของความยั่งยืนความต่อเนื่องมันก็จะมีปัญหาดังนั้นประเด็นที่สองที่ท่านควรจะพิจารณาคือความเสี่ยงของระบบ เอช อาร์ ที่มีผลต่อการเก็บรักษาพนักงานในองค์กรเรานี่แหละ ว่ามันมีประเด็นไหม มันมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนที่เราจะสูญเสีย หรือไม่สามารถที่จะเก็บคนเก่งๆเอาไว้ได้ในระยะหนึ่ง อันนี้ก็ต้องพิจารณานะครับ ระบบต่างๆเหล่านี้มันก็ ลองเช็คดูจากตัวกระบวนการ Employee Experience ก็ได้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นระบบการให้รางวัลค่าตอบแทนนะครับ เรื่องของระบบประเมินผล เรื่องของ Career Development ต่างๆ เหล่านี้ที่จะเป็นตัวช่วยที่ทำให้พนักงานรู้สึกว่าอยู่กับตัวองค์กรแล้ว เขาสามารถจะเติบโตได้มีความสุขในการทำงาน สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นเรื่องของการเก็บรักษาคนเก่งเอาไว้นั่นเอง นี่คือความเสี่ยงประเด็นที่สองนะครับ ความเสี่ยงประเด็นที่สามคือสิ่งที่เกิดจากการพัฒนาพนักงาน องค์กรเรามีไหมเพราะเนื่องจากว่าองค์กรในยุคปัจจุบันเรายอมรับกันอยู่แล้วว่าสภาพแวดล้อมข้างนอกเนี่ยมันโอ้โหเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมากนะครับ หลายองค์กรทีเดียวที่เวลาผมไปพูดถึงคำว่า ChatGPT คำว่า Bard ของ Google พวกเกี่ยวกับ เอ ไอ ระบบ System บางอย่างที่ปัจจุบันเนี่ยมันเข้ามาช่วยทำงานได้เนี่ยเชื่อไหมฮะยังมีพนักงานอีกกลุ่มเยอะทีเดียวที่ไม่รู้ว่านี่มันคืออะไร พูดถึงปุ๊บก็มองหน้าแบบงงๆว่าเอ๊ะมันคืออะไรเหรอนั่นแสดงว่าเรากำลังมีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าผมว่าสิ่งเหล่านี้มันอยู่ใกล้ตัวเรามาก ถ้าองค์กรไม่เอาองค์ความรู้ เอาประเด็นการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆที่อยู่ข้างนอก เข้ามาทำให้พนักงานรับรู้ด้วยเนี่ย ผมว่านี่คือความเสี่ยงอัน อันที่เราเป็นอันยิ่งใหญ่อันนึงเลยนะฮะ ที่จะทำให้พนักงานของเราตามโลกไม่ทัน ดังนั้น เอช อาร์ ดี เนี่ยผมมองว่ามันเป็นความเสี่ยงสำคัญอันนึงที่จะทำให้องค์กรโตหรือไม่โต ถ้าท่านมัวแต่ แบบพิจารณาดูแต่หลักสูตร ดูแต่เรื่องราวเกี่ยวกับงานแต่เพียงอย่างเดียวเนี่ยโดยไม่โฟกัสโลกภายนอกว่ามันมีองค์ความรู้มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้าง ไม่มีการอัปเดตให้กับพนักงานในแต่ละเลเวลขององค์กรได้รับทราบเนี่ยผมว่านี่แหละเป็นความเสี่ยงอันยิ่งใหญ่เลยนะฮะมันไม่พอนะครับพนักงานในยุคนี้ผมว่ามันมันต้องตามโลกแล้วอะส่วนหนึ่งนะครับแล้วหลักสูตรต่างๆเหล่านี้พวกบรรดา เอ ไอ อ่ะในระบบคลาวด์ไม่ว่าจะเป็น จี พี ที หรือ Bard ของ Google เนี่ยเขาให้ความรู้เราได้อะโดยที่เขาไม่ต้องส่งพนักงานโดยที่เราไม่ต้องส่งพนักงานไปเรียนก็ได้แต่ประเด็นคือเราต้องตั้งคำถามให้เป็นมากกว่าว่าเราอยากรู้อะไรแล้ว เอ ไอ มันก็จะบอกเราจะช่วยแนะนำเราได้เราก็ไปหาต่อยอดเอาดังนั้นคนยุคใหม่หรือพนักงานยุคใหม่เนี่ยถ้าเราไม่ได้รับการพัฒนาในสิ่งเหล่านี้ให้มันถูกต้องนะครับนี่คือความเสี่ยงที่อาจจะเกิดผลกระทบกับองค์กรตามมาค่อนข้างเยอะทีเดียวดังนั้น เอช อาร์ อย่าลืมนะฮะพิจารณาเรื่องของความเสี่ยงในการพัฒนาพนักงานร่วมด้วยอันนี้ก็เป็นประเด็นที่สามนะครับประเด็นความเสี่ยงสุดท้ายคือเรื่องของการบริหารค่าตอบแทนนี่แหละเพราะว่าผมว่า talent ในอนาคตอ่ะมันขาดแคลนนะนะฮะองค์กรต้องการคนเก่งๆแล้วคนเก่งก็เรียกค่าตัวได้ดังนั้นถ้าเราต้องการคนเก่งจริงๆเนี่ยเราคงต้องมานั่งดูว่าระบบบริหารค่าตอบแทนของเราอ่ะมันมีผลไหมมันมีความเสี่ยงบางอย่างที่เกิดขึ้นกับระบบนี้ไหมเช่นเรื่องของเอ่อพื้นฐานในการจ่ายระดับงานเลเวลค่างานมีการเช็คตลาดไหมมีการเปรียบเทียบโครงสร้างเงินเดือนของเรามีการอัปเดตเมื่อเทียบกับตลาดแค่ไหนในแต่ละปีในการของงบประมาณการขึ้นเงินเดือนการให้โบนัสตามผลงานเป็นอย่างไรเมื่อเทียบกับตลาดเราจะต้องเร่งเราจะต้องชะลอเรื่องอะไรแม้กระทั่งในเรื่องสวัสดิการในปัจจุบันเองที่ ยุคสมัยมันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยสวัสดิการขององค์กรยังคงเป็นเมื่อสามสิบปีที่แล้วหรือเปล่าถ้าเป็นอย่างนั้นความเสี่ยงขององค์กรท่านก็จะเกิดขึ้นเยอะนะครับเพราะปัจจุบันนี้ความต้องการของคนมันต่างกับเมื่อสัก สิบถึงยี่สิบ ปีก่อนค่อนข้างเยอะมากนะฮะดังนั้นถ้าระบบสวัสดิการระบบค่าตอบแทนของเรายังไม่ตอบโจทย์มนุษย์เงินเดือนในยุคปัจจุบันหรืออนาคตเนี่ยความเสี่ยงในเรื่องของการบริหารคนก็จะเกิดกับองค์กรท่านมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นสี่ความเสี่ยงเนี้ยเอาแค่สี่ตัวนี้ก่อนจริงๆมันยังมีอีกหลายประเด็นแต่ว่าความเสี่ยงสี่ตัวนี้เป็นสี่ตัวที่ผมมองว่าในยุคนี้มันควรจะต้องเข้ามา take action บ้างละคือสรุปนะครับหนึ่งความเสี่ยงเกี่ยวกับการสรรหาคัดเลือก สอง เกี่ยวกับการเก็บรักษาพนักงาน สาม เกี่ยวกับการพัฒนาพนักงานได้รวดเร็วมากน้อยแค่ไหน สี่ คือเรื่องของการบริหารค่าตอบแทนและสวัสดิการ ลองเอาประเด็นความเสี่ยงสี่ตัวนี้ไปพิจารณาระบบ เอช อาร์ ขององค์กรท่านดูนะครับว่าจุดไหนจะต้องอุดจุดไหนต้องพัฒนาระบบ System ให้มันเอ่อเรียกว่ามั่นคงมีรากฐานที่แน่นพอที่จะกระตุ้นแล้วก็ส่งเสริมให้ทรัพยากรบุคคลของเราเนี่ยมีความสุขแล้วก็ส่งมอบผลงานที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องเพื่อสุดท้ายมันก็จะไปเชื่อมโยงกับความยั่งยืนขององค์กรนั่นเองฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในตอนหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ